เนี่ยไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยไม่ได้นะครับ หม้อแบตนะครับ ทีนี้ผมจะมาลอง
ผิดขั้ว
คีบคีบผิดขั้วนะครับตาตาว่าคีบผิดขั้วเนาะตาเนาะ
อืม
อ่าอ่านี่ตาก็เดินทางมาโห ตั้งหลายกิโลนะเนี่ยครับ <laughs> เดินมาจากกลางไร่กลางนาเลยนะครับวิ่งมานะครับวิ่งเอารถวิ่งมานะครับ เอ่อ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับค่าช่างนี่ไอ้ถูกกว่าค่าน้ำมันนะครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับวันนี้ ช่างโมดจะพามา อ่ารถไถคูโบต้าเหมือนเดิมครับรถไถคูโบต้านะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าปัญหา หม้อแบตลูกนี้นะครับหม้อแบตหม้อแบต เอเจ้าของนี่คุณตาเอาไปชาร์จแผงโซล่าเซลล์เนาะ แผงโซล่าเซลล์ แผงโซล่าเซลล์ทีนี้ มาใส่รถไถ ก็สตาร์ทติดปกตินะครับสตาร์ทติดปกติแต่ปัญหามัน อยู่ตรงนี้ครับปัญหาครับปัญหาอยู่ตรงไดชาร์จนะครับไดชาร์จ ไดชาร์จนะครับปัญหา เพราะไดชาร์จตัวนี้มันจะมีแผงไดโอดของมันนะครับ คือมันจะมีมีแผงควบคุมของไฟนะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแผงอยู่ข้างในอยู่ในตูดนี่นะครับ อ่าเนี่ยครับ แผงตัวนี้นะครับมันนะครับแผงไดโอดแผงไดโอดนะครับ ทีนี้มันจะมีไฟเข้าได้แต่ไฟ ออกไม่ได้นะครับทีนี้มันจะย้อนย้อนสอนนะครับคือเราเอาสาย อ่าพบหม้อแบตมันมันผิดแล้วนะครับหม้อแบตมันผิดชาร์จแผงโซล่าเซลล์จะคีบขั้วผิดแล้วตาเนาะ คีบขั้วผิดนะครับแผงโซล่าเซลล์คีบขั้วผิดนะครับ อ่าชาร์จหม้อแบตอยู่กลางไร่กลางนานะครับพอดี ชาร์จแผงโซล่าเซลล์นะครับ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ปัญหาปัญหาของคูโบต้าอีกเหมือนเดิมนะครับนี่เคสนี้ผมเพิ่งเคยเจอนะครับอันนี้เคสนี้ผมเพิ่งเคยเจอนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะถ้า หม้อแบตเสียคือเสียไปเลยนะครับแต่อันนี้
เสียแล้วกลับมาใช้ได้
อ่ามันเสียมันเสียแบบยังไงไม่รู้เสียไปครึ่งหนึ่งนึงไงนี่แหละครับ นี่ครับนี่ไดชาร์จนะ อ่าทีนี้ใส่ขั้ว ขั้วของรถนะครับขั้วของรถเลยนะครับ นี่นะครับ ขั้วของรถปุ๊บนี่นะครับใส่ปกตินะครับสตาร์ทได้ปกติ สตาร์ทได้ปกตินะครับ เดี๋ยวว่างกันเนาะ
อืม
เนี่ยครับสตาร์ทไฟ ปกตินะครับ ปกตินะครับ อ่าสตาร์ทปกติ แต่เอา สายแบตไดชาร์จนะครับไดชาร์จ อ่าเนี่ยครับไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เอาขั้วแบตของมันใส่นะครับแบตที่ว่าชาร์จแผงโซล่าเซลล์มานะครับ เนี่ยไปชาร์จผิดขั้วนะครับเวลาชาร์จนะครับ บวกจะกลายเป็นลบนะครับ แผ่นธาตุจะช็อตใส่กันนะครับ นี่ครับเวลาเอาใส่ เนี่ยครับ spark เลยนะครับ เนี่ยไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยไม่ได้นะครับ หม้อแบตนะครับ ทีนี้ผมจะมาลองเอาหม้อแบตลูกนี้นะครับ ลูกนี้นะครับ เอาหม้อแบตสำรองของผมนะครับ อันนี้ถูกนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้บวกนะครับ สายแดงบวกนะครับ บวก อันนี้ลบนะครับ อันนี้ใส่ถูกขั้วนะครับ ใส่ถูกขั้วนะครับ อ่าทีนี้จะมาทดลอง เอาหม้อแบตของผมนะครับหม้อแบตสำรองที่ร้านนะครับ นี่ครับ นี่ลูกนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องถอดขั้วนี้ต้องถอดต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ต้องถอดหม้อแบตติดกับรถออกก่อนนะครับ ครับ อ่าอันนี้ถอดขั้วบวกออกพอนะครับถอดขั้วบวกออกก็พอแล้ว อันนี้อันนี้บวกนะครับ บวกบวกบวกใส่เลยนะครับ ใส่ตัวนี้เลยนะครับ ใส่ตัวนี้เลย ใส่บวกเลยนะครับ ใส่บวกสายแบตนะครับ นี่ครับมาดูครับว่ามันจะช็อตไหม อันนี้นะครับ อันนี้ลบลบก็คีบปกติเลยนะครับ คีบตรงนี้เลยนะครับ ลบ นะครับ คีบตัวนี้แล้วทีนี้มาดูครับมาดู ว่าปัญหามันอยู่ที่แบตนะครับ นี่ครับนี่ครับ ใช้ได้แล้วครับเนี่ยใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับอย่ามองข้ามครับนี่ครับ เราชาร์จหม้อเอาหม้อแบตไปชาร์จแผงโซล่าเซลล์นะครับส่วนแผงโซล่าเซลล์ ทีนี้แผงโซล่าเซลล์
ไปผิดขั้ว แต่ก็ไปที่ผิดขั้ว
คีบคีบผิดขั้วนะครับตาตาว่าคีบผิดขั้วเนาะตาเนาะ
อืม
อ่าอ่านี่ตาก็เดินทางมาโห ตั้งหลายกิโลนะเนี่ยครับ <laughs> เดินมาจากกลางไร่กลางนาเลยนะครับวิ่งมานะครับวิ่งเอารถวิ่งมานะครับ เอ่อ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับค่าช่างนี่ไอ้ถูกกว่าค่าน้ำมันนะครับ <laughs> เออปัญหาของค่าปัญหาของคูโบต้านะครับคือ นี่นะครับปัญหาของคูโบต้าครับ อันนี้ผมก็ทำการประกอบเลยนะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับ เราแต่สตาร์ทได้นะครับสตาร์ทได้แบตแบตของที่ว่าช็อตได้สตาร์ทได้นะครับสตาร์ทได้แต่ใช้ระบบไฟไม่ได้ไฟชาร์จไม่ได้นะครับ ครับ ช็อต อ่าเคสนี้ผมเพิ่งเจอนะครับเคสนี้ผมเพิ่งเจอนะครับเพิ่งคันแรกนะครับคันแรกที่ว่าหม้อแบตสตาร์ทได้แต่ใส่ไดชาร์จไม่ได้แผงไดโอดผมก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับไดชาร์จอะเปลี่ยนมาใหม่ทีแรกไดโอดมันช็อตนะครับมันไดโอดมันช็อตไปขั้วบวกช็อตนะครับไดโอดบวกช็อตนะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็ อ่ามามีแค่นี้นะครับผมครับครับสวัสดีครับถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยเด้อสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ